ยกระดับการใช้ชีวิตเมืองของคุณให้เหนือกว่า ด้วยการเลือกที่อยู่อาศัยที่ตอบโจทย์ทุกมิติ เราขอเสนอ Regent Home บางซ่อน เฟส ยี่สิบแปด ห้องขนาด หนึ่ง ห้องนอน ยี่สิบแปด ตารางเมตร พร้อมกั้นห้องนอนให้เป็นสัดส่วน อาคาร C ชั้น สิบเก้า วิวสวย เปิดโล่งเหมาะเป็นความเป็นส่วนตัว และฟังก์ชันครบครัน คอนโดตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพสูง ใกล้ MRT บางซ่อน เพียงไม่กี่ก้าวถึงจุด INTERCHANGE สาม สายสำคัญ เชื่อมต่อสนามบินดอนเมืองด้วยสายสีแดง เพียง สอง สถานี ถึงสถานีกลางบางซื่อ ศูนย์กลางคมนาคมแห่งอนาคต สี่ สถานีถึงสวนจตุจักร และเพียง สิบห้า นาที ถึงเซ็นทรัลลาดพร้าว การเดินทางของคุณจะสะดวกสบายอย่างไม่เคยมาเปิดก่อน ทั้งหมดนี้พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของในราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาท คุ้มค่าทั้งการอยู่อาศัยและการลงทุนในทำเลที่เติบโตไม่หยุดยั้ง สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือนัดหมายเข้าชมห้องตัวอย่าง โปรดติดต่อ VichaD Property โทร ศูนย์แปดศูนย์ แปดหนึ่งแปด สองแปดศูนย์ห้า ทีมงานมืออาชีพของเราพร้อมให้คำปรึกษาและบริการคุณด้วยความจริงใจ